เวลาโพสต์หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องคำอธิษฐานทีไรนี่นะครับ พี่น้องฟังเรื่องนี้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เราต้องการนะครับนอกจากเรารักพระเจ้าแล้วเรา ก็อยากได้คำตอบจากพระเจ้าด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาหลายครั้งเนี่ย ผมสั่งของนี่นะครับ ผมเนี่ย จะเชี่ยวชาญเรื่องการสั่งชิปปิ้งจากจีนนะครับ จากเมืองจีน สั่งมาตั้งแต่สมัยก่อนที่อาลีบาบาจะดังเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยรู้อย่างหนึ่งว่าถ้าใครสั่งของจากเมืองจีนนะครับ ถ้า ลงเรือเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณสัก 30 วันนะครับ แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลงเป็นรถยนต์เนี่ยบางทีก็หลากหลายมากเลยบางทีอาทิตย์หนึ่งบางทีก็ใช้เวลาเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วแต่เพราะว่ามันมีช่วงที่บางทีด่านเนี่ยมันแน่นนะครับมันก็เลยเข้ายากนะครับ แต่ความเข้าใจ เหล่านี้ที่ผมมีโอกาส เข้าใจในเรื่องของการส่งของว่าเร็วช้านี่นะครับ มันทำให้ผมได้รับของทุกครั้ง ผมไม่เคยจะแคนเซิลของก่อน เพราะว่าผมรู้ว่ามันมีเวลาโดยธรรมชาติว่ามันจะมาในเวลาเท่านี้ บางเวลาก็ยังมาไม่ถึงก็ต้องอดทนรอนะครับ หรือว่าบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดจะไปตามเลย เพราะว่าผมรู้แล้วยังไงมันก็ไม่เร็วกว่านี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ หลายครั้งเนี่ยคำอธิษฐานของเรานี่นะครับ บางทีเราไม่เข้าใจหลายอย่าง เราไม่มีท่าทีที่ถูกต้องในการอธิษฐานในการรอคอย หลายครั้งเราก็เลยมักที่จะไม่ได้รับคำตอบ เพราะเราเป็นคนที่เลิกลาไปก่อนนะครับ พระวจนะพระเจ้านี่นะครับ ก็เลยเขียนไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 4 ข้อที่2นี่นะครับ เป็นเคล็ดลับ เป็นกุญแจอันหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้เราได้รับคำตอบของคำอธิษฐานนะครับ บอกว่าจงขมักเขม้นในการอธิษฐานนะครับ และจงเฝ้าระวัง อยู่ในการนั้นด้วยการขอบพระคุณนะครับพระคัมภีร์บอกชัดเจนนะครับว่าในช่วงเวลาตอนนี้ในพระธรรมโคโลสีเนี่ยเป็นช่วงที่บอกว่า เป็นช่วงที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับ เปาโลเนี่ยก็เลยบอกเคล็ดลับว่าจะทำยังไงถึงจะมีท่าทีที่ถูกต้องในการรอคอย แล้วจะได้รับคำตอบจากพระเจ้านะครับ หลายครั้งเนี่ยคำอธิษฐานที่คนมักจะมาอธิษฐานมากๆ เช่น ขอพระเจ้าปลดหนี้สินนะครับ ขอพระเจ้าให้คุณพ่อคุณแม่มาเชื่อพระเจ้า ขอพระเจ้าให้ลูกมาเชื่อพระเจ้า ขอพระเจ้าให้สามีหรือภรรยามาเชื่อพระเจ้านะครับ คำอธิษฐานสไตล์นี้นะครับ หลายครั้งเนี่ยมันจะผ่านช่วงเวลาของการที่เหมือนกับว่ามันไม่มีผลเลย ดูเหมือนกับว่ามันยังไม่มา ดูเหมือนกับว่า ทำไมพระเจ้ายังไม่ตอบคำอธิษฐานของท่านสักทีนะครับ วันนี้ถ้าพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่รอคอยอะไรบางเรื่องนี้นะครับ ผมจะหนุนน้ำใจท่านด้วยพระวจนะพระเจ้าตอนนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงอันหนึ่งก็คือว่า christian ทุกคนนี่นะครับต้องเคยผ่านเวลาที่รอคอยคำตอบของคำอธิษฐาน แล้วมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนกับสิ่งนั้นมันล่าช้านะครับ ผมจำได้ตอนที่ผมพยายาม อธิษฐานขอพระเจ้าปลดภาระหนี้สินนะครับ30 ล้านบาทนี่นะครับ มันไม่ได้มาภายใน1วันนะครับ มันใช้เวลาหลาย หลายปีเลยนะครับกว่ามันจะจบลงนะครับในเวลาที่ผมรอคอยแล้วสุดท้ายตอนนี้มันก็เคลียร์หมดไปละนะครับแต่พูดวันนี้มันง่ายแต่ในวันนั้นนี่นะครับไม่ใช่ง่าย ในวันนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่อธิษฐานปุ๊บสัปดาห์เดียวมันจะเกิดขึ้น ผมก็ยัง รับใช้พระเจ้าทำงานช่วยคุณหมอนี่นะครับแล้วก็ไปโบสถ์ไปแคร์อย่างสม่ำเสมอทั้งที่ปัญหาที่ผมรอคอยพระเจ้านี่นะครับก็ดูเหมือนกับว่ามันยังช้าอยู่ แล้วมันก็ดูเหมือนกับว่ามันยังไม่สามารถที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้านะครับแบบว่าผมเข้าใจท่านจริงๆนะครับในเวลาที่ต้องรอคอยอะไรสักอย่างยาวๆนานๆนี่นะครับมันเป็นการทดสอบทดลองนะครับที่มาถึงชีวิตของเรานะครับในการที่เราเนี่ยจะอดทนรอคอยว่าเราจะล้มเลิกก่อนหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยก็มีคำถามว่า อาจารย์แล้ว มันต้องรอนานเท่าไหร่เหรอถึงจะได้รับคำตอบนี่นะครับบางคนก็เราควรจะยอมแพ้ก่อนไหมก่อนที่คำตอบจะมานะครับอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยหรือเปล่าเราต้องการทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมอาจารย์เพื่อที่จะได้รับคำตอบนะครับหรือว่าเรามีความคิดยังไง ในเวลาที่เรารอคอยแบบนี้นะครับผมอยากหนุนใจว่าอยากให้พี่น้องฟังให้ดีนะครับผมเคยไปกินร้านสุกี้ญี่ปุ่นสุกี้ยากิน้ำดำนี่นะครับเจ้าแรกๆในเมืองไทยผมจำได้นะครับมีขายอยู่แถวเอกมัย ผมไปทีนี้นะครับบ้านผมอยู่เพชรเกษมผมขับไปถึงเอกมัยเลยนะครับต้องไปรอคิวไปทีนึงนี้นะครับรอคิวเกือบชั่วโมงนะครับ แล้วรอคิวนานมากๆนะครับก่อนหน้าผมเนี่ยมีคนยกเลิกคิวไปเยอะมากเลย แล้วผมเนี่ยมีทัศนคติอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ไปรอกินร้านไหนแล้วผมก็มักจะ รอได้จนถึงที่สุดเพราะว่าเวลามีคนออกมานะครับผมก็จะคิดว่าเอ๊ะผมก็ใกล้กว่าเดิมอีกแล้วนะอดทนอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้กิน อดทนอีกนิดนึงเดี๋ยวก็สามารถที่จะได้ทานอาหารที่เราชอบนี่นะครับหมายว่าไงครับ ทัศนคติที่ถูกต้องในการรอคอยนะครับทำให้ผมเนี่ยได้กินร้านอาหารที่ผมต้องการนะครับ ท่าทีในการรอกินร้านอร่อยเนี่ยทำให้เราได้กินของอร่อยนะครับเช่นเดียวกันท่าที ระหว่างรอคำตอบคำอธิษฐานเนี่ยเป็นตัวกำหนดเลยว่าพี่น้องจะได้ คำตอบในทุกๆเรื่องหรือเปล่าและเรื่องที่ผมอธิษฐานมานานเรื่องหนี้สินที่เคยมี7หลัก8หลักนี่นะฮะก็หายไปเวลานี้ก็คือหมดแล้วนะครับแล้วคำอธิษฐานผมก็ได้รับคำตอบแล้ว เคล็ดลับเนี่ยอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่4ข้อที่2นี่นะครับจงขมักเขม้นในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังอยู่ในการนั้นด้วยการขอบพระคุณนะครับเปาโลเนี่ยเริ่มด้วย คำประมาณ4คำนะครับในเรื่องนี้นะครับคำแรกเนี่ยใช้คำว่าครับก็คำแรกนะครับที่ขึ้นมาเป็นท่าทีสำคัญในการรอคอยใช้ในภาษาเดิมใช้คำว่า continue in prayer นะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่าขมักเขม้นแต่ว่ามันค่อนข้างจะอธิบายได้เข้าใจยากนะครับขมักเขม้นคืออะไรก็ไม่รู้นะครับภาษาไทย อาจจะไม่เข้าใจมากนะครับใช้คำภาษาเดิมคำว่า proskarterio นะครับ มาจาก2คำคำว่า pros แปลว่าไปข้างหน้าใกล้ๆแบบเหมือนไปประชิดตัวเข้าไปใกล้หน้าเวทีคอนเสิร์ตเลยประมาณนี้นะครับคำนี้เป็นถูกใช้ในเรื่องในเอเฟซัสบทที่62บอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดและต่อสู้กับเทพผู้ครองคำว่าต่อสู้นี่นะครับใช้คำว่า pros เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่าเราใกล้ชิดมากๆกับการต่อสู้กับผีมารซาตานนี่นะครับ คำว่าใกล้ชิดเนี่ยเป็นคำเดียวที่ใช้ในคำว่า pros เหมือนกันแบบว่าอยู่ประชิดหน้าเลยประจันหน้ากันเลยนะครับคำว่า karterio เนี่ยแปลว่ามั่นคง นะครับอดทนสูงมากๆอึด เหมาะกับงานหนักพวก heavy duty พวกนี้นะครับสองคำรวมกันเนี่ยเป็นคำที่สำคัญมากเลยเมื่อเราอธิษฐานนะครับเราจำเป็นจะต้องอดทนไม่ยอมแพ้ นี่คือทัศนคติแรกที่พระคัมภีร์บอกไว้ ว่าหลายครั้งเนี่ยแพ้ใจก่อนแพ้จริงนะครับท่านเนี่ย ถอดใจไปก่อนจะแพ้จริงเหมือนผมมีหนี้อยู่8หลักนี่นะครับ ผมไม่เคยเลิกอธิษฐานจนกว่าหนี้มันจะหมดเลยฮะเพราะว่า ผมแพ้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเงินเยอะมากนะครับแต่ว่าผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าอย่างไม่ลดละเลยนะครับตลอดหลายปีที่ผมอธิษฐานกับพระเจ้ามาแล้วสุดท้ายนะครับคำตอบผมเนี่ยก็ได้รับคำตอบในที่สุดผมจำได้วันที่เคลียร์หนี้ก้อนใหญ่ได้นะครับผมเอาเช็คเป็นปึ้งเลยนะฮะมาฉีกทิ้งแล้วก็พระเจ้าก็ช่วยผมจริงๆหมายความว่า เรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายธรรมชาติอันหนึ่งของการอธิษฐานให้ฟังว่าการอธิษฐานนี่มีธรรมชาติเรื่องหนึ่งหลายคนคิดว่าอธิษฐานถูกไหมอธิษฐานถึงไหมอธิษฐาน fasting พอไหมแต่ประเด็นหนึ่งเลยนะครับที่คนไม่ค่อยสนใจไม่เข้าใจก็คือว่าอะไรไหมฮะ เขาไม่รู้ว่าเขาอดทนได้ไม่นานพอ เขายังอดทนไม่นานพอที่จะรอคำอธิษฐานทำไมรู้ไหมครับ พระเยซูเนี่ยได้สอนเราเรื่องการอธิษฐานด้วยนะครับพระเยซูสอนเองมาว่าคนที่เข้าใจในกลไกของการอธิษฐานมากที่สุดคือพระเยซูนะครับลูกาบทที่18นะครับข้อที่1ข้อที่7นะครับบอกไว้ว่าพระองค์ตรัสคำออกมาเรื่องหนึ่งนะเพื่อสอนเขาทั้งหลายควรอธิษฐานไม่อ่อนระอาใจพี่น้องเห็นไหมหลายครั้งท่านอ่อนระอาใจไปหรือยังนะครับเรื่อง คู่ครองเรื่องหนี้สิน เรื่องสามีเรื่องลูกนี่นะครับท่านเลิกอธิษฐานไปตั้งนานแล้วท่านรู้สึกว่ามันไม่เห็นมีคำตอบเลยอธิษฐานมานานแล้วแต่พระเยซูนะครับบอกว่าท่านทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอไม่อ่อนระอาใจพระเยซูก็เลยยกตัวอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับพระองค์ตรัสว่าในนครหนึ่งมีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่ไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้าและไม่ได้เห็นแก่มนุษย์มีคนที่เป็นผู้พิพากษานะครับไม่ได้เป็นคนมีคุณธรรมเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นแก่ใครเลยในนครนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาผู้พิพากษาผู้นั้นพูดว่าขอแก้แค้นศัตรูของข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าเถิดนะครับผู้พิพากษาคนนี้ก็เป็นคนไม่มีใจยุติธรรมก็ไม่ยอมทำจนช้านาน แต่ภายหลังเขานึกขึ้นได้ว่าหมายว่าตลอดเวลาที่ช้านานนี่นะครับ แม้เราไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มากวนเราให้ลำบากเราจะแก้แค้นให้เขาเพื่อไม่ให้นางมารบกวนบ่อยๆให้เรารำคาญใจพี่น้องเห็นไหม ขนาดคนที่ไม่มีคุณธรรมนี่นะครับเขาเห็นคนมาร้องขอตลอดเขารำคาญมากๆเลยนะครับเขารู้สึกว่าอย่างนี้ก็คงต้องรีบจัดการแล้วจะไม่ต้องมารบกวนเราอีก และพระเจ้าก็ตรัสกับผู้พิพากษา พระเจ้าก็ตรัสว่าจงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมนี้ได้พูด พระเจ้าจะไม่ทรงแก้แค้นให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ผู้ที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนหรือพระองค์จะอดพระทัยไว้นานหรือนะครับ พระเจ้านี่นะครับพระองค์มีอารมณ์ด้วยนะครับแล้วพระองค์เห็นท่านอธิษฐานทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับร้องขอพระเจ้าในเรื่องบางอย่างเช่นพระเจ้าต้องการความยุติธรรมบางเรื่องในคดีความ ท่านต้องการเห็นลูกหลานท่านติดตามพระเจ้าท่านต้องการ อะไรพวกนี้นะครับท่านร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนผู้พิพากษาที่ไม่ยุติธรรมเนี่ยยังคิดเลยว่ายังรำคาญแล้วคงต้องช่วยแล้วแหละ แล้วคิดดูสิครับว่าพระเจ้าเนี่ยครับผู้ทรงเรียกท่านเป็นคนพิเศษสำคัญออกมาร้องกับพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนพระองค์จะอดพระทัยไว้ช้านานหรือนะครับ กำลังเปรียบเทียบภาพเหมือนกับ คนเลวๆนี่นะครับที่ไม่เห็นแก่พระเจ้ากับมนุษย์เนี่ยยังรู้จักที่จะมีใครมาขอเขาเรื่อยๆนะครับเขายังรู้จักที่จะต้องตอบสนองเลยแล้วนับอะไรกับคนที่พระเจ้าเรียกไว้แล้วก็พระเจ้าต้องการให้มาแก้แค้นให้แก้แค้นให้นะครับเราบอกกับท่านทั้งหลายว่าพระองค์จะทรงแก้แค้นให้เขาโดยเร็วแต่เมื่อบรรลุเสร็จท่านจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงการได้รับคำตอบของหญิงม่ายคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับและสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็สามารถที่จะคืนความยุติธรรมให้กับเขาได้นะครับเรื่องนี้เป็นคำอุปมาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ให้ท่านเข้าใจกลไกหรือว่าพระเจ้าเนี่ยมีคำว่าอดพระทัยด้วยหมายว่าพระองค์นี้นะครับ บางทีเราลบเล้าพระองค์ขอพระองค์เรื่อยๆนะครับพระองค์ก็มีใจที่รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเราเช่นเดียวกันพี่น้องพระองค์มีอารมณ์พระองค์มีความรู้สึก หมายว่าคำอธิษฐานของท่านที่ร้องกับพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนนี้นะครับพระเจ้าฟังท่านอยู่พี่น้องเห็นไหมครับพระเจ้าฟังอยู่และพระเจ้าเนี่ยจะทำให้ถ้าท่านไม่เลิกลาซะก่อน บางทีท่านคิดว่าพระองค์เป็นปูนเป็น เหมือนกับพระเจ้าที่ไม่มีอารมณ์นะครับแล้วก็คิดว่าการอธิษฐานวิงวอนของท่านต่อพระเจ้าเนี่ยพระองค์ไม่รู้แต่ท่านอธิษฐานน้ำตาไหลให้กับพ่อแม่พระเจ้าไม่รู้พระเจ้าไม่สนใจหรอกพระองค์ใจแข็งนี่แหละท่านไม่มีความเข้าใจในพระเจ้านะครับหลายครั้งนะครับช่วงเวลาที่คำอธิษฐานเนี่ยไม่ได้แลกมาเร็วอย่างที่คิดนี่นะครับผมอยากหนุนน้ำใจให้พี่น้องแข็งแรงแล้วก็ร้องทูลพระเจ้าตลอดเวลา ร้องทูลไปเรื่อยๆร้องกับพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนท่านเป็นคนที่ถูกสุขเลือกไว้แล้วท่านร้องขอพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนพระองค์จะอดใจไหวเลยที่ไม่ช่วยท่านนะครับ ผมจำได้นะครับเวลาลูกผมนี่นะครับร้องไห้เรื่องเป็นไข้นี่นะครับผมไม่ทนไม่ไหวเลยนะครับผมต้องเดินไปดูผมต้อง อุดหู เพราะว่าผมรู้สึกทรมานใจเวลาลูกของผมเนี่ยร้องไห้ต้องการความช่วยเหลือ มีหรือจะอดใจไม่ได้หรือพี่น้องเข้าใจไหมฮะพระเจ้านะครับรักท่านมากจริงๆแล้วก็อยากจะมาช่วยเหลือท่านจริงๆนะครับเอเมนไหมครับเรื่องแรกที่ท่านต้องทำก็คืออย่าเลิกลานะครับอย่าเป็นคนที่เลิกง่ายๆพี่น้องเอเมนไหมครับอย่าเป็นคนที่ ไม่มีความอดทนเพราะคนไม่อดทนเพราะท่านไม่เข้าใจไง ว่าพระเจ้าเนี่ยรู้สึกและพระเจ้าฟังอยู่ แล้วพระเจ้าเนี่ยมีหัวจิตหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือท่านเวลาได้ยินคำร้องมากๆพระองค์จะอดใจไม่ได้หรือที่จะไม่ช่วยท่านนะว่ามันมีตอนอดใจไม่ได้ก็อดใจได้นะครับแต่ว่าอธิษฐานน้อยก็อาจจะ พระองค์ก็อาจจะไม่ได้รีบมากแต่พอท่านร้องทูลมากๆพระเจ้าก็ทนไม่ไหวแล้วพระเจ้าต้องรีบช่วยนะครับมีผลคำอธิษฐานเรามีผล คำอธิษฐานเราไม่ได้อธิษฐาน ผิดหรืออธิษฐานไม่มากพอเพียงแค่เราเลิกไปก่อนหรือว่าเราไม่ยอมที่จะอดทนยืนยันที่จะร้องขอพระเจ้านะครับท่าทีที่2เนี่ยก็คือท่าทีของการยอมแลกเพื่อจะได้คำตอบนะครับในภาษากรีกเนี่ยคำอธิษฐานคำนี้นะครับใช้คำว่า pros ucher นะครับมีการใช้127ครั้งในพันธสัญญาใหม่ คำว่า pros เป็นเหมือนกับว่าไปข้างหน้านะครับคำว่า ucher แปลว่าความปรารถนาหรือความต้องการคำปฏิญาณนะครับคำปฏิญาณเนี่ยเป็นคำที่มีลักษณะของการที่ยอมแลกบางอย่างที่สำคัญในชีวิตเพื่อจะได้บางอย่างขึ้นมาเช่นบางคนชอบไปสาบานว่า ถ้าสอบ ติด ที่นี่จะไปแลกโดยการเอาอะไรมาลำถวายอะไรอย่างนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นคำเป็นภาพเหมือนกันการสาบานกับพระเจ้าเป็นภาพเหมือนกันขอแลกอะไรบางอย่างเป็นคำว่า pros ucher นะครับ เป็นความหมายที่เป็นภาพของการแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าการแลกเปลี่ยนในภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพของการถวายเครื่องบูชาแน่นอนเวลาเราไปหาพระ ที่ โด่งดังในสมัยที่เราเป็นความเชื่อเดิมนี่นะครับเราก็ต้องมีของไปบูชาไปถวายแน่นอนแต่ว่าในพระคัมภีร์นี้นะครับภาพของการถวายเครื่องบูชาเนี่ยเป็นภาพของการเชื่อฟัง มันมีรายละเอียดมากเลยนะครับในการที่จะถวายเครื่องบูชากับพระเจ้านะครับ แต่ว่าการถวายเครื่องบูชาที่ถูกต้องหรือทุกอย่างที่เหมือนกับที่พระเจ้าสั่งนี่นะครับจะทำให้เกิดการพอพระทัยนะครับหมายว่าการที่ ถวายเครื่องบูชาหรือการปฏิญาณต่อพระเจ้าในภาพนี้นะครับเป็นการถวายเครื่องบูชาเนี่ยเป็นภาพของการเชื่อฟังในรายละเอียดทุกอย่างที่พระเจ้าให้ไว้ นะครับหลายครั้งเนี่ยเมื่อหลายครั้งนะครับท่านอธิษฐานร้องทูลพระเจ้านะครับพระเจ้าเนี่ยคำนี้เป็นภาพเหมือนร้องทูลแต่ว่าเหมือนจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับพระเจ้าเลยนะครับพระเจ้าต้องการแลกเปลี่ยนจากกับการเชื่อฟังที่เรามีนะครับหลายครั้งเนี่ยพระเจ้าเนี่ยนะครับต้องการให้เราเนี่ยนะครับทำหลายเรื่องเช่นพระเจ้าบอกว่าอยากได้คำตอบความอธิษฐานใช่ไหมพระวิญญาณก็เร้าใจขึ้นมาบอกว่าให้ไปขอโทษคนที่เราเคยทำผิดกับเขามานานแล้วเราไม่เคยขอโทษเขาเลยพระวิญญาณบอกว่าถ้าอยากได้คำตอบจากคำอธิษฐานเนี่ยช่วยไปขอโทษเขาได้ไหม เพื่อจะปลดล็อกอะไรบางอย่างนี่นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภาพของการ pros ucher ก็คือเป็นภาพของการ อธิษฐานแบบปฏิญาณเพื่อมอบถวายบางทีพระเจ้าเร้าใจบอกว่าภาษีย้อนหลังเนี่ยที่ท่านไม่เคยจัดการมานานแล้วเนี่ยนะครับไม่เคยใส่ไปในการเสียภาษีส่วนบุคคลประจำปีนี่นะครับจัดการหรือยังนะครับพระเจ้าก็บอกว่าอยากได้คำอธิษฐานใช่ไหมพระวิญญาณก็เร้าใจให้เราไปทำบางเรื่องเพื่อจะเชื่อฟังเป็นภาพของการแลกเปลี่ยนเพื่อจะได้คำตอบจากคำอธิษฐานมาหรือบางทีพระเจ้าให้เราทำหน้าที่บางอย่างที่พระเจ้าสั่งเป็นพระวิญญาณสั่งแต่ครั้งนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เมื่อเราไม่ได้มอบถวายเราไม่ได้เชื่อฟังเนี่ยแต่ครั้งคำตอบหรือคำอธิษฐานมันก็เลยมาไม่ถึงสักที พี่น้องเข้าใจไหมครับแต่ว่ากระบวนการที่เรารอคอยพระเจ้ามาอย่างยาวนานพระเจ้าไม่ให้เราเลิกอธิษฐานนะครับให้เข้ามาด้วยใจแข็งขันและสิ่งที่สามตามมาก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เราไปพอสอูเชยหรือแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับพระองค์ได้ไหมพระองค์บอกว่าเชื่อฟังเราเรื่องนี้ได้ไหมนะครับในการที่จะให้เกียรติภรรยา นะครับหรือว่า เชื่อฟังเราได้ไหมที่จะไม่คบกับคนไม่เชื่อนะครับหลายอย่างเลยที่พระเจ้าพอสอูเชยเราเพื่อที่เราจะได้คำตอบและพี่น้องหลายคนก็มีประสบการณ์ที่พระเจ้านี่นะครับ ทรงโปรด ตอบความอธิษฐานเมื่อท่านเชื่อฟังพระเจ้าบางเรื่อง เมื่อเกิดการเชื่อฟังบางอย่างเมื่อทิ้งของบางอย่างเมื่อทำอะไรบางอย่างท่านก็เกิดความคำตอบที่มาจากพระเจ้าเพราะบางทีตอนนี้เป็นท่าทีของการที่อธิษฐานเป็นภาพของการแลกเปลี่ยนเป็นภาพของการปฏิญาณต่อพระเจ้าเป็นภาพเหมือนกับถ้าเป็นภาษาเดิมก็เป็นเหมือนกับบนบานนะฮะเป็นภาพแต่ว่าพระเจ้าต้องการแลกกับชีวิตที่ยินยอมและเชื่อฟังพระเจ้าไม่ต้องการหัวหมูพระเจ้าต้องการม้าลายไม่ต้องการม้าแดงน้ำแดงอะไรนะครับพระเจ้าต้องการชีวิตที่เชื่อฟังเป็นเครื่องบูชา อันมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับ ต่อมานะครับท่าทีที่3เนี่ยที่สำคัญมากๆในการที่ได้คำตอบพี่น้องลอง checklist ดูนะครับก็คือคำว่าจงเฝ้าระวังในภาษาเดิมใช้คำว่า gregorio นะครับคำว่าจงเฝ้าระวังนี้นะครับแปลว่าตื่นอยู่แปลว่าระวัง เป็นภาพของการที่ตื่นตัวอย่างมากเมื่ออธิษฐานอย่างยืนยันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังทำสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเรียกร้องนี่นะครับหลายครั้งนะครับพระเจ้าอยากให้เราไม่ได้ไปนอนหลับหลังจากนั้นแต่พระเจ้าต้องการให้เราเปิดตาเปิดกว้างรอคอยคำตอบที่เราได้ขอไปด้วยนะครับ ท่าทีนี้เป็นท่าทีของการที่เราขมักเขม้นรอคอย เปิดเบิ่งตารอคอยว่าตั้งตัวรับในสิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้กับเรานะครับนี่คือท่าทีของคำว่าเกรกอริโอหรือว่าเป็นในพระคัมภีร์ที่บอกว่านะครับเฝ้าระวังนะครับเป็นภาพของการเฝ้าระวังคำตอบที่จะมาจากพระเจ้านะครับผ่านการที่เราได้ตัดสินใจ ทั้งอธิษฐานยังไม่ต่อเนื่องทั้งยอมเชื่อฟังพระเจ้านะครับแล้วก็เฝ้าระวังเพื่อจะรอรับสิ่งที่พระเจ้าให้นะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องหลายคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ว่าอาจารย์อย่างนี้พระเจ้าจะรำคาญเราไหมขอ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 นะครับ แล้วมันจะตรงกับคำนี้ไหมบอกว่าคนต่างชาติก็ทำอย่างนี้นะครับขอไปเรื่อยๆนะพระองค์ทรงรู้แล้วว่าท่านจะขอสิ่งใดก่อนที่ท่านจะเอ่ยปากนี่นะมันสอดคล้องกับข้อหนึ่งไหมที่ขอไม่หยุดเลยนี่นะครับผมอยากบอกว่าข้อสำคัญอยู่ในตอนท้ายนะครับพระคัมภีร์เปาโลตอนท้ายบอกว่าและบอกว่าให้ขอบพระคุณพระเจ้าไปเลย คำนี้นะครับใช้คำว่ายูคาริสเทียนะครับที่แปลว่าเป็นความรู้สึกขอบคุณรู้สึกดีๆ รู้สึกเต็มล้นขอบคุณที่มาจากใจสำหรับบางคนให้กับบางคนหรือบางสิ่งหลังจากแสวงหาสม่ำเสมอนะครับเบียดเข้าไปนะครับแล้วก็ ยอมแลกนะครับเชื่อฟังมอบถวายแล้วก็ตัดสินใจที่เตรียมตัวรอคอยคำตอบนะครับพระเจ้าอยากให้เราขอบคุณไปเลย นะครับไม่มีอะไรเจ๋งเท่ากับการที่ว่าไปขอ ขอบคุณป๊าป๊าที่ให้เงินผมไปเซเว่นเลยนะครับ ไม่ต้องมาป๊าป๊าขอหน่อยไม่ต้องมาขอขอบคุณไปเลยเพราะรู้อยู่แล้วพ่ออยากจะให้แล้วไปขอบคุณหลายครั้งนะครับพ่อแม่ก็ทำอะไรไม่ได้ยกเว้นควักกระเป๋าจ่ายอย่างเดียว ท่าทีที่เปาโลรู้ดีนะครับว่าในการที่เรารอคอยคำตอบคำอธิษฐานจากพระเจ้านะครับขอบคุณไปเลยว่า สามีเราจะมาเชื่อพระเจ้าขอบคุณไปเลยที่พ่อเราแม่เราจะมาเชื่อพระเจ้านะครับ การขอบคุณไปเลยนี่นะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้ามองหา มันเป็นการของคนที่มีความเชื่อแล้วก็ทุกครั้งที่ผมสั่งของผ่าน Lazada ไปเนี่ยนะครับผมก็จะไปบอกคนว่าผมสั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องรอซะด้วยซ้ำว่าของมันต้องส่งมาถึงบ้านผมผมจะไปบอกคนที่เขาฝากซื้อว่า ผมสั่งให้แล้วนะครับผมก็จะบอกไปเลยผมสั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ารอนิดนึงนะครับคือผมแบบตัดสินใจบอกไปเลยว่าผมได้แน่ๆผมได้รับสิ่งที่ผมขอไปแน่ๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นมุมมอง4อันนะครับที่เป็นภาพของการที่ทำให้เราเข้าใจในเรื่องของท่าทีเวลาเรายังไม่ได้รับคำตอบจากคำอธิษฐานบางเรื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นก็เป็น เรื่องคู่น้ำพระทัยนะครับผมจำได้น้องเขา ก็ทำอย่างนี้เลยนะครับเขาก็อธิษฐานเรื่องคู่น้ำพระทัยเขาผมจำได้นะครับเขาเมื่อประมาณสัก 4-5 เดือนที่แล้วนี่นะครับ เขาก็มาบอกแล้วเขาประกาศเลยคอยดูนะคะว่าขอบคุณพระเจ้าที่หนูจะได้แต่งงานในวันเกิดโบสถ์โทษนะฮะแบบ ไม่ได้มีวี่แววเลยนะฮะที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ขอบคุณมาเลยนะฮะว่าวันเกิดโบสถ์เอาจริงๆนะครับบางทีก็รู้สึกดูเบาไปเหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้เลยนะครับแต่ผมก็หุบปากผมเอาไว้นะครับไม่พูดอะไรออกมาแต่ผมก็ได้แต่ชื่นชมความเชื่อที่เขามีนะครับ เขาอธิษฐานนะครับยืนยันว่าพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือ ส่งคนที่ใช่ โปรดส่งใครมารักฉันทีนะครับอยู่ตรงนี้มันเหงาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าโอ้พระเจ้าเมตตาเถิดนะครับทำเรื่องแรกคืออธิษฐานอย่างแข็งแรงอย่างไม่ยอมแพ้นะครับอย่างที่สองเนี่ยนะครับยินยอมพระเจ้าทุกเรื่องเลยพระเจ้าบอกให้ตักน้ำอูฐนะครับก็มารับใช้พระเจ้าทุกอย่างเป็นพิธีกรร้องเพลงแปลคำเทศทำมันทุกอย่างนะครับอะไรก็ได้นะครับที่พระเจ้าสั่งและเรียกให้เขาทำนะครับท่าทีที่3ก็คือท่าทีอะไรฮะเขาก็แบบตื่นมาปรึกษาผู้นำแบบรอคอยเลยพระเจ้าจะให้แน่ๆรอคอยของกำลังจะมาส่ง ลาซาด้าจะโทรมาส่งของวันนี้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับแล้วสุดท้ายสิ่งที่เขาทำเสมอเลยคือเขาขอบคุณไปเลยนะครับ พี่น้องเขารอคอยเรื่องจะได้แต่งงานมานานมากแล้วนะฮะแล้วเขาก็คาดหวังว่าพระเจ้าจะทำแต่เขาประกาศด้วยความเชื่อมาเลยว่าฉันจะได้แต่งงานนี่นะครับหลายหลายคนก็ทำอย่างนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้มันก็เป็นคู่หมั้นกันไปแล้วนะครับแล้วอีก2 เดือนเขาจะแต่งงานกันแล้วนะว่าเรื่องอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่ ยังไงฮะมันเป็นเรื่องของการอธิษฐานรอคอยพระเจ้าในการในบางเรื่องนะครับแต่วันนี้พี่น้องมีหลายเรื่องนะครับที่รู้สึกว่ายังรอคอยยังมาไม่ถึงยังไม่เป็นจริงยังรู้สึกว่ามันนานนี่นะครับพี่น้องลองเปลี่ยนวิธีและท่าทีท่านดูหลายครั้งบางคนเนี่ยเลิกอธิษฐานไปแล้วก็คือข้อแรกท่านไม่ทำแล้วนะครับการยืนหยัดไม่ยอมแพ้บางคนนี้นะครับยืนหยัดไม่ยอมแพ้แต่ไม่เคยยอมเชื่อฟังพระเจ้าบางเรื่องเลยพระเจ้าสั่งให้ท่าน มากลุ่มแคร์บ้างพระเจ้าสั่งให้ท่านมารับใช้ที่โบสถ์บ้างท่านก็ไม่ทำ ถ้าไม่ยอมเชื่อฟังเนี่ยนะครับมันก็ยากที่คำตอบบางอันเนี่ยจะมาถึงชีวิตของท่านบางคนเนี่ยพอเสร็จท่านก็ไม่กระตือรือร้นที่จะรอคอยแล้วไม่มีใจขอบพระคุณพระเจ้า มีแต่บ่นนะครับ การบ่นนี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการที่จะอยู่ในถิ่นทุรกันดารไปอีกยาวนานมองไม่เห็นสิ่งดีสิ่งใดจะมาถึงชีวิตเลย นะครับอิสราเอลบ่นนี่นะครับจาก14วันเนี่ยกลายเป็น40ปีจนสุดท้ายคนที่บ่นตายไปหมดพระเจ้าเกลียดชังคนที่บ่นพระเจ้าชอบคนที่ ขอแล้วขอบคุณไว้ได้เลย พี่น้องเข้าใจไหมฮะแต่ว่า สิ่งที่สำคัญมากๆอันนึงนะครับท่านจำเป็นต้องเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยมีน้ำพระทัยจะให้สิ่งดีกับท่านอยู่แล้วแต่ว่าท่าทีที่ผิดของเราเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันทำให้คำอธิษฐานของเราไม่ได้รับคำตอบพี่น้องเห็นไหมครับบางทีเราเลิกขอไปแล้วนะครับการเลิกเหมือนกับ เลิกดึงเชือกเข้ามาหาตัวเองแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ หล่นลงไปข้างล่างหรือว่า มันไม่ได้มาถึงคำอธิษฐานที่มันจะมาถึงชีวิตของเราจริงๆนะครับผมหนุนใจท่านนะครับว่าพระเจ้าแน่นอนไม่เคยเปลี่ยน พระเจ้าดีต่อทุกคนที่แสวงหาพระองค์แต่ท่านเนี่ยแสวงหาพระเจ้ามากพอหรือเปล่าท่านยอมแพ้ง่ายๆหรือเปล่าเลยนะครับคำอธิษฐานที่ผมเคยอธิษฐานขอพระเจ้าปลดหนี้สินผมจำนวน8หลักนี่นะครับโอ้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วพระเจ้าก็ทำทีละขั้นทีละตอน นะครับผมขมักเขม้นผมไม่เคยเลิกเลยนะครับแล้วผมก็ยอมพระเจ้าทุกเรื่องพระเจ้าให้ผม ล้มผมก็ล้มให้ผมนอนผมก็นอนให้ผมไอผมก็ไอให้ผมไปรับใช้พระเจ้าผมก็ทำผมทำทุกอย่างผมเชื่อฟังพระเจ้าทุกอย่างเลยนะครับแล้วผมก็ตัดสินใจผมก็เฝ้ารอว่าพระเจ้าจะทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้และสุดท้ายผมขอบคุณพระเจ้าไปเลยว่าผมจะได้นะครับ มีครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันที่ผมก็เฝ้ารอเรื่องการเรียนปริญญาเอกนะครับ เวลาเรียนปริญญาเอกนะครับ นอกจากต้องอดทนมากๆเลยนะครับยังเหมือนเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล ไม่รู้เลยนะครับว่าจะจบเมื่อไหร่ แล้วก็ผมจำได้นะครับ ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าอยู่แต่ผมก็จะมักจะมีคำบอกว่ามันอีกนาน นะครับผมพูดคำตอบอย่างนี้นะครับ ภรรยาผมก็หนุนน้ำใจผมบอกว่าที่รักเปลี่ยนคำพูดมาบอกขอบคุณพระเจ้าไปเลยว่าจบแน่นอน พี่น้องคิดไหมมันไม่มีวี่แววเลยอาจารย์ก็ไม่ confirm นะครับไม่มีอะไรที่มันควรจะจบได้เลยภายในเทอมนั้นนะครับตีพิมพ์ก็ต้องใช้ปีนึงกว่าจะตีไปตีกลับนี่นะครับถามดร.ป๊อปได้ แต่ผมตัดสินใจขอบคุณไปเลยพระเจ้าขอบคุณที่ผมจะจบปีนี้เทอมนี้สุดท้ายนี่นะครับ paper ที่ต้องตีไปตีมาประมาณสัก6เดือนถึงปีนึงนี่นะครับกลายเป็นว่าตอบผมกลับมาภายใน2สัปดาห์แล้วก็ เป็นการแก้เพื่อจะตีพิมพ์เลยอยู่ดีก็มีวารสารอันหนึ่งที่ อยู่ในวารสารวิชาการอันนี้นะครับเขาใช้ไม่ได้ก็เลยดึงออกก็เลยหาบทความจำนวนหน้าเท่ากันใกล้เคียงกันและมีคุณภาพดีเอาไปลง แล้วบทความผมเพิ่งส่งไปก็เลยได้ลงเลยนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอาจารย์ผมเป็นนักวิชาการมา10 ปีเนี่ยไม่เคยเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับอาจารย์ผมก็บอกผมขนลุกเลยนะครับแล้วก็ผมก็จบก่อน deadline แค่2วันเพราะไงครับผมขมักเขม้นอธิษฐานผมเชื่อฟังพระเจ้าทุกเรื่องนะครับผมเลือกไปโบสถ์ก่อนผมไม่ได้มานั่งหมกกับการทำรายงานจนผมไม่ไปโบสถ์แล้วผมเองก็ ตัดสินใจที่จะรอคอยแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสุดท้ายนะครับคำตอบก็มาในเวลาที่ผมคิดไม่ถึงจริงๆประสบการณ์แบบนี้นะครับ เป็นมาตลอดชีวิต christian จริงๆพี่น้องเอเมนไหมครับแล้วพระเยซูยังสอนหลายคนบางคิดว่าเอ๊ะพลาดอะไรไปไหมอธิษฐานไม่ครบไหมอะไรเงี้ยเรื่องเดียวที่ท่านอาจจะต้องปรับปรุงอาจจะเป็นไปได้นะครับก็คือรอให้เป็น รอคอยเฝ้าคอยอธิษฐานนะครับผมถามจริงนะครับช่วงเวลาที่เราถามภาษาพระวิญญาณนี่นะครับเป็นช่วงเวลาดีมากๆเลยนะครับที่จะมาเฝ้าร้องทูลพระองค์แต่พี่น้องบางคนเนี่ยไม่มีเวลามาเข้าผมก็ไม่เข้าใจท่านนะครับว่าแล้วท่านอยากจะได้คำตอบอะไรในเมื่อท่านไม่ขมักเขม้นอธิษฐานท่านไม่ได้เป็นคนที่ยืนกราน ร้องทูลพระเจ้าเพื่อจะให้ความรอดมาถึงที่บ้านความเจริญรุ่งเรืองโซโซ่มาถึงบ้านชีวิตของท่านท่านเองไม่ได้ยืนกรานที่จะมาเข้าเฝ้าอธิษฐานบางคนก็มาเช็คชื่อเฉยๆมาแปะชื่อบางคนก็แค่บางคนก็ไม่เข้าซะด้วยซ้ำนี่นะครับท่านเป็น ไม่อยากจะพูดไม่ได้ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ ในความเชื่อเดิมตอนนี้นะครับมันมีอย่าเข้าใจผมไม่ได้ว่าท่านนะคือมันมีบัวอยู่4ประเภทนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าบางบัวก็เป็นบัวใต้ดินในน้ำโผล่อะไรของเขาเนี่ยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าพี่น้องรู้ไหมว่าในพระเจ้าเนี่ยนะมีอย่างอื่นคือคนที่ไม่เกิดผล3ประเภทนะครับฟังพระวจนะ แล้วถูกขโมยไปเพราะไม่ตั้งใจฟังเหมือนกับไอ้วันนี้จะมาเปิดแต่ไม่ได้ตั้งใจฟังประเภทที่2ก็คือว่าโยนไปแล้วเป็นดินตื้นนะครับ ร้อนรนกับพระเจ้าอยู่แป๊บๆอาจจะเดือน2เดือน3เดือนปีนึงอย่างนี้นะครับอาจจะดูโอ้โหแบบเพราะดินมันตื้นนะครับดินมันอุ่นมันก็เลยเกิดผลอย่างรวดเร็วเป็นต้นไม้เร็วบางคนเป็นประเภท3ก็คือว่ารู้พระวจนะมีรากลงแต่ความกังวลในโลกนี้แล้วก็ความรักโลกนี้นะครับมัดไว้ทำให้ไม่เกิดผล พี่น้องต้องเป็นประเภท4เท่านั้นนะครับที่เป็นคนที่เกิดผลฟังและก็ทำตามเกิดผล30เท่า60เท่า100เท่าบ้างนะครับผมเองหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องเป็นคนแบบนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่มาฟัง ในคริสตจักรน้ำองุ่นนะครับเป็นคนอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าพี่น้องเป็นคนร้อนรนมากนะครับมีชื่อเสียงไป เหมือนชาวเทืองเทสโลนิกาเลยนะครับเป็น christian ที่มีความร้อนรนในพระเจ้าเอเมนไหมครับ ครับก็เลยอยากหนุนน้ำใจนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้านะครับขอให้พี่น้องได้รับคำตอบในคำอธิษฐานที่ยาวนาน ยังสู้อยู่นะครับพ่อแม่ไม่มาเชื่อ ภรรยาลูกนี่นะครับกิจการงานหรือว่าปัญหาหนี้สินเป็นคดีความนี่นะครับพี่น้องรู้ไว้เลยนะครับว่าอย่าเลิกลาเพราะพระเจ้านะครับอดใจไม่ได้ที่จะช่วยท่านพี่น้องเอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้านะครับพระเจ้าเสริมกำลังนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ